สวัสดีทุกคน มื้อนี้เราสิพาไปเล่นสวนเนาะ ไปเล่นสวนไปเบิ่งสวนมันแหน่ บักม่วงแหน่เนาะ ก็มีโอกาสดีก็สิอาบน้ำเลยนะ มันร้อนแหน่ยามนี้ ได้ไปแบบว่า ไปขึ้นภูขึ้นผาเนี่ย พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านเรา แถวป่าธรรมชาติแหนะ ให้หัวหน้าพาไปเบิ่งภูปราสอกปราสาทเนาะ ภูโดนภูหยังนี่แหละ ไปไปเบิ่งกันเลย
ตอนนี้กำลังไปเร่นน้ำเด้อวันนี้ อากาศดีๆยามนี้มันต้องลงน้ำ
แดดบ่ออกลงก็หนาว
นี่เนี่ยสวนมัน สวนมันแน่มีกงม่วงน้ำแน่ นี่พี่น้อง ในสวนนี้มีแต่หญ้านี่หลายกว่าหมู่นี่ ถ้าคือมีวิธีแนวไรกำจัดนี่ กำจัดตอนแรกเกิดขึ้นมาหลายเป็นหลาย กำจัดบ่จบบ่สิ้นแต่ละปีต้องมีเพิ่นนี่หลายๆกว่าหมู่ ตอนนี้เขาอยู่บ้านแปลงเนาะ นี่กำลังงานกินหมูแตง มึงเขาถ่ายรูปอยู่ อืม
การที่ถีไม่ต้องไม่ยินเลย โอ้ โอ้ยหาใต้เนาะ โอ้ โอ้ย น้องกันหนักแค่เหรอ ไอ้กูอ่ะ
โอ้ อืม นี่คือเสียง เขามานอนยามลกมันเนาะ ตอนนี้เพิ่น ตะของเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นมานอนหน้า หน้าบ้าน ยามเดียวหน้าเลยนะเพิ่นจะออกมา เห็นสวนมันเขาเจ้า เขาเจ้าให้กู้ออก พอให้กู้มันจะเป็นหัวดีกว่าเนาะ อืม มันเท้าไป ยามพ้นไม่ได้เขาว่าอยู่โลกมากอย่างเนี่ย สบายอย่างหนึ่งความอยู่ใกล้น้ำถึงสมมติไฟแต่ก็ไม่มีน้ำ นี่เขาเพื่อนอยู่นี่ นี่โลกมันนี้ท่าน้ำ เป็นว่างบางไง อืม เขตนี้มันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำเนาะ แต่ว่าไฟฟ้าเนี่ยยังมาบ่ทันฮอด แต่ว่าน้ำเนี่ยบ่อึดใช้ น้ำหลายแห้งอยู่นี่ เอาทุกคน สำหรับวิดีโอนี่ก็ สิมีประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่า สบายดีเนาะบ๊ายบาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.